ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้เบอร์ใครครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะอ้าวโทรมาบอกเบอร์ใครทีมงานให้เบอร์
อ้าววุ่นวายแล้ว เบอร์
อ๋อทีมงานใช่ไหมครับ
ทีม
ทีมงาน
ครับผม
งาน
กาลครั้งหนึ่ง
ห้องเยี่ยมญาติครับ
ห้องเยี่ยมญาติจ้า
ครับตอนนี้ผมยุทธบางขวาง
อ๋อครับผม
ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ยุทธบางขวางอยู่กับพี่เหม่งปากดำครับไม่ทราบว่าเรียนสายกับใครเอ่ย
ปุ๊กปิ๊กครับ
ปุ๊กปิ๊ก คุณปุ๊กปิ๊กนะชื่อน่ารักมาก
ครับผม
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
<laughs> 32ครับ
อ๋อจะได้เรียกพี่เรียกน้องถูก32เรียกพี่ดีกว่านะเพราะว่าผมยังไม่ถึง
<laughs> ตื่นเต้นพี่
<laughs> ครับผมโอ้เหมือนกันเช่นกันตื่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าฮะ
เต้นเหมือนกันนะติดตามรายการเรามานานยัง
ก็ดูเมื่อวานครับติดตามวันนี้พี่หยอกหยอกหยอก
เฮ้ย ขอที่อยู่หน่อยฮะตอนนี้อยู่ไหน
ใจเย็นใจเย็นนะน้องเขาหยอกน้อง
อ่าโอเคโอเคเออมีวันนี้มีเรื่องเล่าหน้าไมค์มีเรื่องอะไรครับที่จะมาเล่าให้เราฟังหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าที่จะมาปรึกษาพวกเราครับ
<laughs> คือมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีคนเขา จะได้ทำแบบเนี้ยพี่ มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็นเรื่องสิ่งต้องห้ามในเรือนจำและห้ามห้ามเลยพี่
อืม
ห้ามเลย
ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังใช่ห้ามเลย
ครับครับครับ
เดี๋ยวก่อนนะคุณปุ๊กปิ๊กจะบอกว่าคุณปุ๊กปิ๊กเคยติดคุกเอาตรง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
อื ม
ใช่ครับใช่ครับ
ๆอืมติดที่ไหนมา บอกได้ไหม
ขอไม่ขอเอ่ยแล้วกันพี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไปกลัวจะเป็น
ครับครับครับได้เอาตามสะดวกครับเอาตามสะดวก
โอเคโอเคอ๋อแสดงว่าเรื่องเล่านี่เป็นเรื่องที่เอาง่ายๆรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มีเคยนำเสนอเรื่องที่คุณจะเล่าให้ฟังไหม
ยังครับ
ยังเหรอไม่มีเลยเหรอ
dark dark เลยพี่เรื่องนี้ dark เลย
เออ อันไหน
dark สุด
อยากรู้เลยผมอยากรู้เนี่ย
dark เลย dark เลย
ๆพี่ยุทธอยากรู้ไหม
อยากรู้เพราะบางอย่างนี่ผมก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่า
อ่ะ พี่เมงอยากรู้ไหม
อยากรู้ว่าเรื่องอะไร
เออมันมีเรื่องอะไรที่เม่งปากดำแม่งไม่เคยเจออีกวะพี่เม่งเคยปากดำก็ไม่เคยเจอเหรอ
ไอ้ปุ๊กปิ๊กมึงเล่าเลยมึงรีบเล่าเลย
เอามาเล่ามาอ่ะพร้อมที่จะฟัง
เอาชื่อเรื่องก่อนไหมพี่เอาชื่อเรื่องก่อนไหม
ครับ
เออเออ
สยิวในท่อเรือนจำ
เฮ้ย
เฮ้ยมีชื่อ ชื่อตอนด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
สิวในท่อเรือนจ
ชื่อเรื่อง
สยิวในท่อเรือนจำปั่นปะเนี่ย
ท่อเรือนจำ
ปั่นไหม
เสียงใครครับพี่
ปั่นผมไหมปั่นไหมไม่ปั่นนะคือเรื่องเล่าคือต้องบอกก่อนนะว่าคือเรื่องจริงใช่ไหม
ำอันนี้ผมไม่รู้แน่ อันนี้ไม่เคยได้ยิน
เรื่องจริงพี่เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง
แค่ชื่อเรื่องนี่ก็อยากฟังแล้วอ่ะอ่ะ
เรื่องจริงเลยอันนี้คือเรื่องจริงเลย
อ่ะไปมึงตัดไปตอนที่แบบสยิวกันเลยนะกูอยากฟัง
อ่ะ มันเท้าความก่อนดิใจเย็นดิเท้าความก่อนเท้าความก่อนพี่ยุทธก็ตั้งใจฟัง
อ่าโอเคโอเค
ตั้งใจจะตั้งใจฟังมากเพราะอยาก
มากเลยเนี่ย
อ่ะ
รู้
แล้วเดี๋ยวฟังเสร็จเดี๋ยวอยากจะถามพี่ยุทธว่าเคยเจอไหมในเหตุการณ์แบบนี้
ไป
อืมอืม
อ่ะ
ได้ครับได้ครับก็คือ
ครับครับ
เอาเริ่มตั้งแต่ไหนพี่คือจุดที่ผมเริ่มเข้าไปได้เข้าไปทำณจุดนั้นเลย
ถ้าเริ่มตั้งแต่มึงยังไม่เฮี้ยเนี่ยกูว่าน่าจะวันนี้ไม่จบเอาเริ่มตั้งแต่ที่เกิดเหตุเลยนี่
เดี๋ยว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 ฮัลโหล มึงกวนตีนมั้ยเนี่ย
<laughs> คือตอนแรกเราก็สำรวมอยู่
เร็วๆรีบเล่าเออ
อันนี้รู้ว่า
นะ
อะไรวะเนี่ย
สิทธิ์กำแพงเดียวกันก็
เออมึงกูเลย
กูก็ไซส์แม่งก็ปั่นกู
เอาเลยครับเอาเลยเราว่ามา
เอาดีๆเอาตั้งแต่เอาก่อนที่จะเกิดเหตุก่อนว่ามันเป็นไปได้ยังไง
คืออย่างงี้พี่อ่ะเดี๋ยวผม
ยังไง
ถึงมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเออ
อ๋อได้ได้พี่ ก็คือผมได้จำแนกมันจะมีการจำแนกใช่ไหมพี่คือว่า
ครับ
ใช่
จำแนกออกจากแดนใหญ่จะไปอยู่กองงานนู้นอยู่กองงานนี้แล้วก็จะไปอยู่แดนเล็กแดนพยาบาลแล้วก็แดนสุตกรรมแล้วก็ออกไปทำงานข้างนอกกำแพงที่มันไม่ใช่ในแดนใหญ่
อ่า อืม
ครับ
อืม
คือผมมีโอกาสได้ไปอยู่ในแดนเล็กแดนหนึ่ง
อืม
อืม
แดนเล็กแดนหนึ่งแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็คือหน้าใหม่ๆเลย ไม่ใช่ครั้งแรกนะไม่ใช่โทษรอบแรกก็คือเข้าไปคือหน้าใหม่ณที่นั่นที่ไปติดที่นั่นครั้งแรก
ครับ
อ๋อนี่แสดงว่าหลายครั้งสิใช่ปุ๊กปิ๊กนี่ติด
โดนข่าว อะไรนะพี่
เข้าเรือนจำมากี่ครั้งอะสองสามครั้งสิ
ใช่ครับใช่ครับเข้ามา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
2-3 ครั้งแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อก็
ครับครับ
แล้วก็
ค่อนข้างจะคล่องงานอยู่
มีโอกาสได้เข้าเรือนจำนี้อีกเรือนจำหนึ่งเป็นครั้งที่3
อ๋อโอเคครับครับครับ
อ่ะโอเค อ่ะต่อครับต่อฮะ
ก็เลยเป็นหน้าใหม่ที่นั่นเขาก็เลยมีการจำแนกไปอยู่ในแดนเล็ก
ครับ
นะครับ
ผมก็ได้อยู่ในแดนเล็กแดนหนึ่งซึ่งหน้าผมนี่อ่อนๆเลยตอนนั้นคือขาวๆหน้าไม่หล่อมากแต่คือขาว
ขาว
อืม
ผมก็คิดแล้วทำยังไงวะที่จะแบบว่าอยู่สบายเพราะว่าเราไปต่างถิ่น
ครับ
ผมก็มองแล้วมองซ้ายมองขวามองคนในนั้นว่าเอ้ยดูว่าใครที่โตที่สุดในนี้
ครับ
ผมก็พยายามเข้าหาพยายามเข้าหา พยายามเข้าหาแต่เนี้ยติดกับผมแล้วผมก็ไปอยู่กับเขาผมเป็นน้องเขาเลยไปเป็นน้องเขา
ไปเป็นน้องเขาเลยคือน้อง
ใช่ไม่ใช่น้องแบบอังนะพี่ก็คือน้องแบบว่าเอ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่ในนั้นแล้วเราก็ไปอยู่บ้านเขา
อืม
ว่าเป็นน้องชายอ่ะต้องเป็นน้องชาย
ไปคอยแบบว่า ถ้าเป็นน้องชายเดินตามเขาอย่างนั้นแค่นั้นพอ
อ๋อยังนึกว่าน้อง
อ่า
ใช่
อีกอย่างว่าโอเคน้องชายน้องชายโอเคโอเค
ครับครับ
น้องชายเป็นน้องชายเดินตามเขา
ต่อครับต่อครับ
แล้วก็เขามีการจำแนก หน้าที่ว่าให้ผมมาไปอยู่จุดไหน
ครับ
ซึ่ง คนเราพี่อยู่ในคุกต้องหาความสบายให้ตัวเองผมขอเขาไปอยู่ในจุดที่มันสบายที่สุดคือ ล็อกขยะ
อ
อืมื
ม
ล็อกขยะนี่มันจะทำงานแค่ช่วงบ่ายกับช่วง
ล็อกขยะ
อืม
เย็น
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็ว่างแล้วแต่ในความว่างอะพี่มันมีความเหนื่อยเข้ามาดิก็คือทุกคนอะที่อยู่ในแดนอะเขาทำงานกันหมดในช่วงกลางวัน
ครับ
ผมมาว่างกับลูกน้องอีกประมาณ 3-4 คนนะว่าง แล้วมันมีการลอกท่อ
อืม ครับ
ผมก็ทำไปเรื่อยๆทำไปนานๆมันจะลอกทีพี่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ลอกแบบว่าทุกวัน นานๆจะลอกที
ครับ
แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าตัวเล็กแล้วมันเข้าท่อได้มุดท่อได้ดักท่อดักไขมันพี่เห็นไหมมันจะมีท่อดักไขมันผมสามารถมุดเข้าไปได้ผมตัวเล็ก
อ่าอ่า
อ่าก็คือว่าท่อเนี่ยสามารถที่จะมุดตัวเราเนี่ยสามารถมุดเข้าไปได้ถูกไหมฮะ
แล้ว ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
อืมครับผม
ผมก็ทำงานในแดนทำไปเรื่อยๆจนใกล้ใกล้ใกล้จะออกแล้วผมเหลือโทษเดือนละแต่ลูกน้องผมมันเหลือโทษปีและทางขังหญิงอ่ะเขา request มาว่า อยากได้คนลอกท่อ
อืม
อืม
ณตอนนั้นนะก็คือตอนที่ผมอยู่นะใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำในแดนนั้นอ่ะคือผมมีคู่เลสอยู่
ครับ
หลายๆคนอาจจะรู้ว่าเฮ้ยคู่เลสสงสัยว่าคู่เลสคืออะไร ก็คือจดหมายข้ามแดน
อืม อืม
อืม
คู่เล็กคือจดหมายข้ามแดนอืม
แต่ตอนนี้มันข้าม ใช่ข้ามแดนแบบผิดกฎหมายพี่นึกภาพออกปะ
อืมอืมอืม
ครับ
มันใช้โยนข้ามกำแพงเอา โยนข้ามกำแพงก็
อืม
ในใจแบบว่าอุ้ย ลูกผู้ชายที่อยู่ในเรือนจำอ่ะอยากเข้าไปในขังหญิงแล้วในสักครั้งวะสักครั้งนึงอยากเข้าไปเขาขังหญิงเขา
อืม
request มาว่าใคร ที่สามารถลอกท่อได้แต่เนี้ยมันก็มีผมอ่ะมีผมกับทีมงานผมแต่ทีมงานผมอ่ะมันโทษปีหมดเลยมันไม่สามารถออกไปได้
อืม
คือจะออกไปได้คุณสมบัติต้องโทษเหลือน้อยต่ำกว่าเท่าไหร่
เพราะว่า โทษเดือนพี่
อ๋อต้องเป็นโทษหลักเดือนเท่านั้น
ต้องไม่ถึงปีแล้วต้องไม่ถึงปี
อ่าเข้าใจฮะ
ใช่ใช่โทษต่ำปีเพราะ
ครับ
อืม
ว่าในกรณีคือพี่นึกภาพออกไหมในเรือนจำนะที่พี่นึกภาพตามผมนะ
อืม
ในเรือนจำมันจะมีท่อรอบๆท่อเมนท่อรอบๆเลยนะแล้วมัน
ใช่
ครับ
ก็จะมีท่อน้ำทิ้งของแต่ละแดนอ่ะ ยิงออกไป
ครับ
ซึ่งผ่านกำแพงโป่งชั้นแรกแล้วมันจะมีกำแพงโป่งชั้นที่สอง
ครับ
แล้วมันจะหลุดกำแพงโป่งชั้นที่สามออกไปก็คือโทษปีไม่สามารถออกไปทำงานได้
อืม
อืม
พี่นึกภาพออกไหมเพราะว่าผมต้องออกไปคนเดียวแล้วก็จะมีพวกผู้หญิง แล้ว ตอนที่ผมเดินเข้าไปในแดนก็คือค้นตัวปกติ ค้นตัวเดินเข้าไปปกติจะมีผู้หญิงอยู่ 7-8 คนแต่ไม่ได้เจอคู่เลสน่าเสียดาย
ครับ
เข้าไปแล้วมันจะมีผู้หญิงอยู่ประมาณ7
อืม
หรือ 8 คนก็ถืออุปกรณ์ผมเข้าไปตัวเปล่านะถืออุปกรณ์เข้ามา
ครับ
แล้วก็เข้ามาลุมล้อมผมมันก็จะมีผู้หญิงมามองผมก็มองผู้หญิงแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าในท่อเลยระโดดลงท่อเลยตู้ม
อืม
เปลี่ยนเสื้อผ้าคือจะมีชุดหลวงชุดหลวงจะเป็นชุดสีน้ำเงินชุดสีน้ำตาลที่เอาไว้ออกศาลอะแต่
ครับ
ผมเอามาใช้งาน
อืม
ก็คือเราไม่ได้ใส่ชุดลำลองไปแต่มันจะมีผู้หญิงอยู่คนนึงเขา ฟันหน้าหักข้าง
อืมฟันหน้าหัก
หน้าข้างแล้วผมก็เล็งว่าเด็กคนนี้หน้าตาดีหน้าตาดีแบบว่าเสียง
ฟันหน้า ฟันหลอว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่วันหล่อเลย
ฟันหน้าหักข้างอะไรของมึง ฟันหลออีกโถพาขึ้นอีกแล้ว
กำลังนึกตามมันอยู่เนี่ยตอนนี้คือ
ฟันหน้าหัก
นึกเออ
จินตนาการกูสูงมากเลย
ข้างอีก
มันย้อนแย้งตัวเองเออ
มึงรู้ป่ะเนี่ย คือ
ฟันหลอใช่ไหม
มึงจะมีฟัน
ฟันหล่อข้างหนึ่ง
เออ
ฟันหรอเออ
พี่ฟันหล่อข้างหนึ่ง แต่หน้าตาดียอมรับว่าน้องคนนั้นเขาหน้าตาดีผิวออกสีแทนๆ
ครับ
ก็คือคนอยู่ในคุกเนาะเขาจะไม่มีแบบไม่ค่อยขาวหรอกสีแทนๆหน่อย
อืม
อืม
ครับ
ผมก็ถือกระป๋องผมก็ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยจนมันเกือบสุดนู่นแล้วอะรู้สึกว่าผมไม่ไหวเพราะว่า เขายังไม่ให้ผู้หญิงอะลงมากับผมยังไม่ให้ผู้หญิงลงมาผมก็ขุดขุดแล้วก็พี่คิดดูแล้วผมต้องเดินจากท่อประมาณ
ครับ
เอาง่ายๆนะ10 เมตร15 เมตรเนี่ยคือมันเหนื่อยนะเราต้องก้มด้วย
อืม
แล้วผมก็บอกว่า
เดินไปเดินมาเนี่ยนะอืม
ไม่ไหวผมไม่ไหว ใช่เดินขุดกระป๋องสองใบอะพี่กระป๋องเล็กๆอะ
ครับ ครับ
เสียมอันนึงกระป๋องสองใบแล้วก็ค่อยเดินเดินเดินก้มด้วยผมบอกผมไม่ไหวขอผู้หญิงคนนึงได้ไหม
อืม อืม
ใครก็ได้คนนึง แต่จังหวะ
ครับ
เขาผชรเนาะผชรผู้หญิงเราให้น้องคนที่ฟันหลอคนนั้นอะ
อืมเป็นคนที่
อืมเข้า
ลงมา
เราหมายปองไว้ด้วยตั้งแต่แรกแล้วถูกไหม
ทาง เข้าทาง
ใช่พี่
อืม
ก็หน้าตาค่อนข้างดีเลย
ลงไปท่อด้วยเออ
ครับ
หมายปองไว้แล้วอะคือแบบอุ้ยคนนี้อยากจะเปลี่ยนแบบ จะแอบคุยคู่เลสดีป่ะวะอยากจะคุยแบบส่วนตัวด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็คือแบบตรงล็อกพอดีเลย
ครับ
น้องคนนั้นก็ลงมาช่วยผม ลงมาช่วยผมพี่นึกภาพท่อนะ
อืม
อืม
พี่เห็นท่อพักไหมมันจะมี
กูนึกตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs> พี่นึกภาพออกนะท่อพักจากกลมๆ ไอ้บ่อพักมันจะเป็นบ่อสี่เหลี่ยมบ่อสี่เหลี่ยมก็คือถ้าเกิดคนลงไปได้คนไปลงไปอยู่เนี่ยประมาณ 3-4 คนตรงนั้นนะลงได้ ตรงท่อพักนะ
ครับ
ผมให้น้องเขาลงมา ทีแรกสองทีแรกสามทีแรกไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่ก็คือแบบมองตากันแล้วพี่มองตากันแล้วเหมือนมันเหมือนรู้ใจครับ พี่นึกภาพว่ามันมา
อืม
spark เลยแบบเฮ้ย spark เลยมองตาเหมือนรู้ใจก็คือลงมารอบที่สี่ที่ห้าปุ๊บ มันจะมี พี่นึกภาพออกไหม
นะนึกอยู่
ฝาท่ออ่ะมันจะมีรู แล้วมีแสงอยู่
ครับ
มันจะมีรูแล้วมีแสงอยู่พอน้องเขาเดินมาปุ๊บพอมองตาปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ก็คือหันน้องเขาเข้ากำแพง
อืม
อืม
หันน้องเขาเข้ากำแพงปุ๊บผมตกถกพี่มันเล่าได้ไหมเนี่ยมัน dark เกินไปป่ะ
อื
เฮ้ยมึงมาถึงขนาดนี้แล้วปุ๊กปิ๊ก
ม
<laughs>
กูคือนี่
ไอ
คือภาพมันขึ้นหมดแล้วปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไอ้เนี่ยมึงกวนตีนนะเนี่ยกูถามจริงๆกูกำลังเข้า
ไม่
ใจเย็นพี่เบ่ง
feel โอ้ยมึงรอ
นะ
ใจเย็นใจเย็น
แม่ง
แล้วเดี๋ยวถาม
ก็คือ ต่อ
คือมึง
นิดนึง
เลยพี่
มาหยุดตรงแม่งแบบ คือมึงเข้ากำแพงแล้วอะมึงมาถามกูว่าเล่าได้ไหมเนี่ย
ก็คือ
แล้วมีน้ำอยู่ในท่อเปล่าเด็กมีน้ำอยู่ในท่อไหม
พี่ ดูดิพี่ยุทธยังกินเลยเห็นไหม
น้ำอยู่ในท่อประมาณครึ่งเข่าพี่ครึ่ง
ครึ่ง
อืม
เข่าไม่ถึงเข่า
เข่าอ๋อหมายถึงเรียกว่าน้ำเน่าถึงหน้าอกอือหือครึ่ง
อืม
ไม่ถึ
เข่า
งครึ่งเข่าครึ่งเข่า
แค่ครึ่งเข่า
ครึ่งเข่าครึ่งเข่า
น้ำประมาณครึ่งเข่า
ของไม่เสีย
คือว่า
อ๋อ
พี่อย่างงี้
ผมมาลอ
ไม่เสียเออ
กไปสุดแล้วลอกไปสุดแล้วตอนแรกกับน้ำมันเยอะ
อืมอืมอืม
มันครึ่งปอก
อืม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 อย่างนี้พอได้
เกือบเต็มเลยปิมเลย
ครับครับ
นี่ก็
ลอกไปจนถึงสุด ก็คือหันน้องเขาอะเข้ากำแพงน้องเขามองหน้าเขายักหน้าแล้วก็คือเหมือนรู้กันครับเหมือนรู้กัน
รู้ว่า
ฮะ
เลยคือแบบ
โดนเซ็นเซอร์แน่ดูแล้ว
ถอดเลย
ครับ
ถอดเลย ถอดทั้งคู่แล้วพี่เห็นแสงไหมแสงที่มันส่องลงมาจากพระอาทิตย์อะมันจะมีรู
อืม ตามรูท่อ
ตามรูท่อใช่ใช่พี่คือว่าผมก็ระแวงนะผมก็ก้มไปมองว่าเขาจะเห็นหรือเปล่าแต่ระยะนั้นมันไกลและมันมืด
อ่า อืม ครับ
แต่ความที่เราระแวง เราเอาเสื้ออุดรูพยายามอุดรูสองคนช่วยกันอุดพี่
คือร่วม
สองคนช่วยกันอุด
อ่ะอ่ะแล้วเจ้าหน้าที
ช่วยกันอุด
ร่วมเลย
่เขาไปไหนกันล่ะเพราะก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ผู้ชายกับแม่ไอ้เจ้าที่หญิงอ่ะ
ใช่ใช่อยู่เขาอยู่บนปากท่อครับเขาอยู่บนปากท่อตอนเนี้ยผมมุดเข้าไปอยู่ในท่อแล้ว
อืม
อืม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 
อืม
มุดเข้ามาอยู่กับในท่อกับน้องเขาสองคนแล้วมันใช้เวลา
ครับ
พอสมควรนะเวลาไปกลับเนี่ยเพราะว่าเราต้องเดินต้องเดินไปเดินมาหลายนาทีเหมือนกันนะ
ครับ
คือกระถกเลยผมถกเสร็จปุ๊บ
ท่อมันใหญ่เลย
อุดแสงเสร็จปุ๊บ ด้วยความที่ คนข้างในนะพี่มันไม่มีอะไรทำมันก็โมจรวดมา
ครับ อืม
มันจะมีหลายๆแฉกใช่ไหมพี่
จะบอกว่าเราเนี่ย modify มาด้วยเข้าไม่ได้ถึงขนาดว่าเข้าไม่ได้เลยเหรอ
มันเข้าไม่ได้ ใช่ใช่มัน เข้า มันเข้ายากพี่ถามว่าเข้าได้ไหมมันเข้าได้ตอนหลัง
มึงจะ
เขา
ก็คือ
คุยว่ามึงผ่าเบนซ์ว่างั้นเถอะไอ้
เพราะว่าโดน
ทั้งน้ำ
แหม
ทั้ง ทั้งน้ำลายทั้งอะไรก็คือประโลกชโลมลงไปเลยพี่
โอ้โห
แล้วก็
อืม
มันจะดุเดือดไปแล้วมั้งเนี่ย เอาสรุปพอ
อ่ะ
มันจะเลท เรทเอ็กแล้วมันจะดุเดือดไป
ใช่ใช่มันจะเป็น
อ่า ได้ได้ได้
dark เกินไปพี่
ได้ได้ได้เอาต่อครับพี่ชอบ พี่ผมขอ
ใช่
ผมอยากจะรู้ผมก็
เอานะเอาไม่เป็นไรช่องของโค้กช่องของโค้กเพราะว่าเดี๋ยวช่องโค้กโดนโอเค
ไม่เป็นไร ผมรับผิดชอบ ผมรับผิดชอบ
เดี๋ยวโดนโอเค
อ่ะ เอาเลยปุ๊กปิ๊กยังไงต่อ
ก็คือว่า
อย่าให้ภาพพี่ตัด
ก็ได้ดันสำเร็จความใคร่เสร็จปุ๊บก็ จังหวะนั้นก็ตัวใครตัวมันก็คือใส่รีบใส่เสื้อผงเสื้อผ้าก็คือถอดแค่ท่อนล่างพี่ท่อนบนไม่ได้ถอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กพี่อยากรู้อย่างนะมึงตอบอย่างจริงๆเนี่ยนะ
อืม
ครับ
มึงกระเด้าไปกี่ที
อะไรนะพี่
กระเด้าไปกี่ที มึงซอยไปกี่ที
กระเด้าโอ้พี่ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอหมีมา
เออ
2 ปีกว่า
เออ
อืม
ซอยไปกี่ทีอ่ะ
ๆมันใช้เวลาไม่ถึงนาทีพี่มันแค่3-4 จึกมันก็ไปแล้วพี่อันนี้
เฮ้ย กูว่าแล้วโธ
ตายตายตายตา
เรื่องจริงพี่
่
ยตาย
แล้วตกลงสอดใส่เข้าไปได้ใช่ไหมตกลงสอดใส่
มันบวกกับความควบแน่นพี่มันบวกกับความควบแน่นอะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างคือแบบแล้วความรีบด้วยอะไรด้วยก็คือ ไม่ถึง3-4 จึกก็ไปแล้วพี่อันนี้เรื่องจริงทุกคนเคยเจอ
อืม
แล้วไปคือสรุปแล้วมันสอดใส่สำเร็จใช่ไหมที่บอกว่าไม่เข้าไม่เข้าสุดท้ายก็สุด สุดสุดสุดด้ามใช่ไหม
สอดใส่สำเร็จครับสอดใส่สำเร็จ
อืม
โอ้โหความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จ
อืม
อยู่ที่นั่น
ใช่พี่แล้วน้ำเนิ้มที่เอามา2 ขวดก็พากันล้างโอ้โห
แล้วมี
อืม
มันเป็นประสบ
น้ำลงไปด้วยเหรอ
ผมถือน้ำเข้าไป2 ขวดเอาไว้กิน
อ๋อ
อืม
มีกระป๋องน้ำกระป๋องไอ้ขวดน้ำขวดละ5 บาทอะสมัยก่อน
อืม
ถือเข้าไป2 ขวดล้างก่อน
อืม
ฟังก็ขอเข้าน้ำก่อนนะวะเฮ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
เออ
โอ้
เพราะเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน ฟัง
นี่พูดจริง
ไม่ ไอ้ถามจริงนะไอ้ที่เล่าวันนี้เรื่องจริงป่ะเนี่ย
อะไรวะ
ถามตรงๆเลยเนี่ย เล่ามาขำๆสนุกหรือว่า
สุด
เรื่องจริงเหรอ
เอาจริงนะพี่ทุกวันนี้ก็อยากเจอน้องเขานะอยากจะแบบว่าอยากจะถามว่า
อืม อะไร
เพราะว่า
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้น้องคนเนี้ยนะพี่ขออนุญาตพูดนิดนึง ที่มันเล่ามาเนี่ย ผมอ่ะ ผมนึกออกภาพในท่อเนี่ย
อืม
มันเล่ามาคือผมไม่รู้นะว่าท่อเรือนจำที่เขาอยู่กับท่อเรือนจำผมมันเหมือนกันไหมแต่ว่าแปลนเนี่ยมันจะเหมือนกันแล้วผมเนี่ยเคยลงไปในท่อ
ถึงว่าท่อมันจะเล็กอืม
เดี๋ยว อย่าเพิ่งคิดนะไม่ได้เข้าลงไปทำอะไรเข้าเอาเหล้าเนี่ย
เออ
เอาเหล้ากับเอาเหล็กเนี่ยลงไปซ่อน
เออ
เอาเหล้าที่เราทำเนี่ยลงไปซ่อนเอาไปวางไว้ตรงท่อพักข้างในเลยผมเคยลงไปไอ้น้องคนเนี้ยมันเล่า มันเห็นภาพว่ามันเคยลงไปในท่อจริงๆเออเพราะผมเคยลงเอาเหล็กไปซ่อนอยู่
อืม เพราะว่าผมเคยใช้ลูกน้องลอกท่อเนี่ยปกติท่อมันจะเล็ก
อุ้ย
เล็กเล็กค่อนข้างมาก
เรียบร้อย
เฮ้ยตำเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย โค้กซีโร่ฟังโอ้ตำอะไรอยู่เนี่ยโอ้โห
เนี่ย เนี่ย นี่แล้วเห็นคอมเมนต์ไหมสามจิ๊กสามจิ๊กสามจิ๊กแตกแม่
อะไรวะ
ก็บอกแล้วพี่ยุทธผมขอช่องผมรับผิดชอบ
เออ แม่ไปแล้วหนึ่งเนี่ยไปแล้วหนึ่งสามจิ๊กแตกโอ้ตายตายตายโคก
เฮ้ยมันได้ feel มัน
เออ
feel อีกอย่างนะคือตกลงเรื่องจริงไหมคือเอาจริงเลยเรื่องจริงไหมเอาคุยกับไปยังเนี่ย
อยู่
เรื่อง เรื่องจริงเลยพี่
เฮ้ยปุ๊กปิ๊ก
อันนี้คือเรื่องจริงเลย
คนดูล้านกว่าตอนนี้นะไม่ได้นะเสียชื่อช่องไม่หมด
เรื่องจริงเลยพี่
อืม
เอางี้นะพี่ถ้าผมโกหกขอให้ผมมีอันเป็นไปภายใน3วัน
เออ เฮ้ย
เออ
7 วัน
เฮ้ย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 
เป็นไงเอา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 
เฮ้ยนี่นะ
โอเคโอเค
ของแท้
เอาดิเอาดิเอาดิ
อันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังใช่ไหมเกี่ยวกับเรือน
ปุ๊กปิ๊กสุดยอดเลย
อันนี้มา
จำ
อันนี้เขาเล่า
เล่าสู่กันฟังพี่
มีฉายาแล้วปุ๊กปิ๊กสามจิ๊ก
สู่
กับเรื่องมุดท่อ
ปุ๊กปิ๊กสามจิ๊กเออปุ๊กปิ๊กมีคนเขาตั้งฉายาให้แล้วนะ ปุ๊กปิ๊กสามจิ๊กโอเคโอเค
ปุ๊กปิ๊กสามจิ๊กแล้วเมียรู้ยังเนี่ยเล่าให้เมียฟังว่ายังเนี่ย
ก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังก็เล่าไปแล้วครับเล่าไปแล้วเมียอยู่ข้างๆเลยครับตอนนี้
รู้ มีเมียยัง เมียอยู่ข้างด้วยเหรอเผลอๆโดนหยิกหูแล้วโอ้โ
เออ
เมียอยู่
ห
ก็เป็นเรื่องราวที่น้องมาแชร์กันนะ
ข้าง
แต่ผมบอกให้เลยนะ
โอเค โอเคครับโอเค
ผมบอกให้ปุ๊กปิ๊กถ้าเราอยู่ข้างในเนี่ยเรารู้กฎกันอยู่แล้วพี่ถ้าเกมมาวันนั้นเนี่ยผมถามพี่ยุทธนิดนึงเป็นไง
ทั้งคู่ ทั้งตัดชั้นนะแล้วก็มันพูดพรบราชทัณฑ์เดี๋ยวคราวหน้าถ้าผมมีโอกาสมาอีกผมจะเอาพรบราชทัณฑ์มาด้วยเผื่อใครถามมาเนี่ยเปิดว่าให้
เอาแบบนี้เลยเหรอ
เผื่อจะได้ตอบได้ตรงเพราะมันเป็นพรบใหม่ไม่ให้ตัวเก่า
อืม อืม ได้
จะได้ตอบได้แม้กระทั่งเรื่องชั้นเรื่องอะไรเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการออปชั่นเนี่ยเผื่อถามมาตอบไปได้
อ๋อเออดีดีดีอันนี้พี่ยุทธก็จะเป็นแนวว่าถ้าเราพูดไปแล้วมันบิดเบือนไปอย่างอื่นมัน
ผมจะเอามาให้เพราะผมมีอยู่ มาไว้ ถึงผมไม่มาก็จะทิ้งไว้นี่เผื่อถามแง่เนี้ยโค้กจะเปิดดูได้ว่า
ผมก็เปิดดู อืม
แนะนำน้องๆเขา
ครับ
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพื่อประโยชน์กับผู้ชมเพราะบางคนก็อาจจะมีญาติอยู่อย่างนั้นเอ๊ะจะทำยังไงยังไงก็เปิดพรบ
อืมอืมอืม แต่เอาในส่วนนี้ก่อนกฎระเบียบเรือนจำถ้าสุดท้ายเนี่ยเขาจับได้คือเขามองเป็นไงพี่
ผิดแน่นอนผิดแน่นอนผิดแน่นอนทั้งทาง
วินัยเนี่ยแน่นอน
วินัยแน่นอนกฎหมายก็ผิด
ตัดชั้นตัดบรรลดงดเยี่ยม
ครับแล้ว ก็เรื่องเกี่ยวกับการ ละเมิด
มีเพศ
ทางเพศด้วย
ละเมิดทางเพศด้วยถูกไหมต่อคดีไหมอย่างเงี้ย
แน่นอน ต่อแน่นอนแต่ว่า ต้องให้นักกฎหมายผมคงจะตีความไม่ถูก
อืมเข้าใจ
เพราะว่า ยังไม่เคยเจออย่างนี้
คุณเมงเคยเจอไหมเหตุการณ์นี้
ไม่เคย
เออ อัน
เคยเจอแต่ว่า มันมีอยู่กรณีหนึ่ง อยู่ดีๆอ่ะผู้หญิงท้อง
อืม
เคยเจอแต่ผมไม่บอกเรือนจำหรอกทางอีสาน
ขังหญิงอะนะ
ผู้หญิงอยู่ดีผู้หญิงท้อง
รอ
พอผู้หญิงท้องปุ๊บในเรือนจำเนี่ย ทีเนี้ยเขาเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ามันท้องได้ไงอยู่ดีมันท้องไม่ได้
ก็นั่นน่ะดิ
ติดมากี่ปีติดกี่เดือน
โอ้โหนานแล้วพี่
อ๋อถ้า ถ้าไม่ใช่ว่าออกมา
ติดมา
3-4 เดือนเนี่ยอาจจะมาจากข้างนอก
ติดมาเป็นจะเป็น10 ปีแล้วผู้หญิงคนหนึ่งท้องเขาก็อยากจะรู้นะเจ้าที่ว่ามันท้องได้ไงแต่
อืม
บอกตรงว่าเขากลัวปัญหาที่ตามมามากกว่า ทำงานกันยังไงผู้หญิงท้องได้ไงเจ้าที่ไรทันอ่ะ
อืมก็นั่นน่ะดิ
ท้องได้ไงครับ ก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้
เงียบโอ้โหอ้าวขอบคุณป๊อกปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ปุ๊กปิ๊กขอบคุณ
ปุ๊ก
เอา
มาก
ปิ๊กสาม
มาเล่าสู่
ครับ
จิ๊กครับ
กันฟังโอ
ครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เคโอเค
มาก
ประสบการณ์นี้
โอเคโอเค
ปุ๊กปิ๊กสามจิ๊ก
อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับ
เพิ่งเคยได้ยินโอเค
อยากจะให้เสื้อเลยดีกว่านะโอ้โหชอบชอบ
ปุ๊กปิ๊กสามจิ๊กสามยิกสามยิก
แล้วเขาสาบานด้วยนะว่าเรื่อง
ครับ
ปุ๊กปิ๊กสามจิ๊
จริงขอบคุณมากปุ๊ก
อ่า
กอ่ะ
ปิ๊กสามจิ๊ก ถ้ามีเรื่องที่จะมีอีกนะ
ครับ
ไว้โอกาสหน้ามาเล่ากันอีกนะครับปุ๊กปิ๊ก
ถ้าเอาตรงๆเลย
ได้ครับพี่
อย่าลืมนะ
ถ้ามีเรื่องจังไรอะไรเนี่ยมึงมาเล่าวันนี้
ได้ครับ
เอ
ได้
อมีอีกไหมมีอีกไหมถามจริงมีอีกไหม
ได้ครับ ก็ แต่ต้องนึกก่อนพี่เพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องที่ฮาๆอยู่นะ
ไหนวะ
โอเคได้ทุกศุกร์นะทุกศุกร์เจอกันนะปุ๊กปิ๊ก
ครับพี่
แล้วก็เป็นภาพจำแน่ปุ๊กปิ๊กสามจิก เอาง่ายๆ FC นี่ต้องรู้จักเลยปุ๊กปิ๊กสามจิกโอเคขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดี
ครับผม
ถ้าใครมีประสบการณ์แบบนี้
แบบคุณปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะ
เออเอาไม่ต้องเรื่องแบบ
เออ
ที่ไม่เหมือนใครอ่ะที่ไม่
ว่า ใช่
แบบเนี้ยที่ผมก็อึ้งเนี่ยว่าเป็น
อ่า
อ่าฮะ
ไปได้ไงแก้อาจเป็นไปได้เพราะทุกอย่างมีโอกาสได้หมด
อืม ครับ ครับพี่
ครับ
จะได้รับรู้กันว่าอย่างนี้เคยเกิดขึ้น
เปิดกว้างให้
อ่
เกิดว่า
มันเปิดโลกเปิดตาเปิดหูเปิดจมูกเปิดปากผมเนี่ยเข้าน้ำไปแล้วเมื่อกี้สามจิก
า
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้ยินเขาจะรู้ก็มันเคยเกิดเรื่องนี้เขาก็ได้หาวิธี
เขาจะได้ไปรัดกุม
รัดกุมขึ้น
ถูกไหมพี่
ป้องกันเหตุ
เป็นประโยชน์ไหม
เป็นเสร็จพวกถ้าเกิดไอ้น้องหลอคนนั้น
อ่ะ
ป่องขึ้นมาก็เดือดร้อนกันหมด
เออ เดือดร้อนเรียบร้อย
ก็เป็น
เออ
ไอ้ปุ๊กปิ๊กสามจิกนี่
พ่อ ไอ้น้องหลอก็เป็นแม่
เป็นไง รายการมีประโยชน์ไหม
แล้วไปอยู่อย่างนี้แน่นอนแน่นอนเราก็ป้องกันผู้หลัก
เออรายการมีประโยชน์ไหม เนี่ยเอา
เออ
ผู้ใหญ่ก็ เขาก็ต้องไปวิเคราะห์ว่าจริงไม่จริงโอกาสจะได้ไหมเขาไปดูท่อเฮ้ยเป็นไปได้
มาพูดคุย อ่า อย่างน้อยจริงไม่จริงเนี่ยก็จะไม่มีการนำเข้าไป
พร้อมกัน
ได้พร้อมกันถูกไหม
อย่างนั้นลงท่อเนี่ยไม่ได้
ยังไงก็ห้ามถูกไหมถ้าจะเข้าไปก็ไปเรียกผู้ชายขังชายมาเพิ่มถูกไหมครับ
หรือไม่ก็ถ้าจะให้ผู้หญิงลงก็เอาผู้คุมผู้ชายลงไปดีกว่า
อ่า
เอาทำไมลงนักโทษเสียหมด
ใช่ ใช่ไหมแล้วก็เอาขังหญิงลงไปหาผู้คุม
สวยๆหน่อยนะ อย่างนั้นโอเค
หยอก
อย่างนั้นพอได้
หยอกหยอกเสียหน่วยเสียหน่วย
ไปใหญ่เลยทีนี้ ไปใหญ่เลย
เดี๋ยวโดนกรมราชทัณฑ์เล่นไม่เอาหยอกเอา